สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับเราใช้อะไรไม้ผลของเราถึงได้ติดดอกออกผลดก เมื่อออกแล้วผลก็จะใหญ่ขายได้ราคาแบบนี้ นี่คือมะม่วงของเรากำลังติดดอกออกผลดกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนนี้ก็คือมะนาวของเราก็กำลังติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยค่ะ ส่วนสูตรที่เราใช้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆประหยัดต้นทุน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราจะใช้นั่นก็คือไข่ไก่ เราจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ไก่ก็จะมีธาตุอาหารสารอาหารที่เยอะมากเลยค่ะ ส่วนเปลือกไข่เราไม่ทิ้งให้เสียของ เราก็จะบี้ๆใส่ลงไปค่ะ ไข่ไก่นั้นก็จะช่วยทำให้ต้นแข็งแรงติดดอกออกผลดก ต่อมาเราก็จะใช้เป็นผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชา ผงชูรสก็จะช่วยกระตุ้นราก กระตุ้นในการแตกใบอ่อน แล้วก็ยังช่วยทำให้ติดดอกออกผลดีด้วยค่ะ ตัวช่วยของเราอีกตัวหนึ่งของเราก็คือเป็นธาตุอาหารเสริมนี่ก็คือผงดำจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ธาตุอาหารเสริมผงดำก็จะช่วยทำให้ดูดซึมซับธาตุอาหารได้ดี ก็จะช่วยบำรุงดิน บำรุงราก ทำให้ต้นแข็งแรง และเพิ่มผลผลิต เราก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชา เราก็จะใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ ใส่ในน้ำและเราก็จะคนๆให้เข้ากันค่ะ ใช้เพียงนิดเดียว สีของเขาก็จะดำเข้มเลยค่ะ แล้วเราก็นำไข่ที่เราตีไว้เมื่อกี้นี้ ใส่ผสมลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ปุ๋ยบำรุงต้นมะม่วงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยค่ะ เราก็จะนำมาราดรดที่โคนต้นให้ชุ่ม รากเขาก็จะทำหน้าที่ลำเลียงธาตุอาหารเหล่านี้ขึ้นไปเลี้ยงยังลำต้น จึงทำให้มะนาวของเรามีการติดดอกออกผลให้เราตลอดทั้งปีเลยค่ะ ต้นก็จะเขียวงามและมีลูกใหญ่ ลูกดกเป็นอย่างมากเลยค่ะ และนี่คือต้นมะม่วงของเรา เราก็จะทำวิธีเดียวกันกับที่เรารดต้นมะนาวเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผลผลิตของเรานั้นเยอะเป็นอย่างมากค่ะ ก็จะมีลูกดกผลใหญ่จึงทำให้ผลผลิตของเราเยอะตามไปด้วยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้กับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดเลยค่ะ เราควรรดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ประมาณหนึ่งเดือน เราลดหนึ่งครั้งแค่นี้ พืชผักผลไม้ของเราก็จะดกเต็มต้นเลยค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายประหยัดต้นทุน และปลอดสารอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ